เป้จ่ายที่เมเนมาล้วนๆเดียวๆโอ้โหไม่เหลือครับโนเมเนสเปิดมาจังหวะนี้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ฉีกจังหวะนี้ปั่นแล้วเข้าเนี่ยครับโอ้โหเอาจนได้ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ใน eFootball สองพันยี่สิบห้า นะครับ <laughs> วันนี้เจอกับ มาดริด เด็กมาดริดต้องโดนตบนะครับ เดี๋ยวเราเลือกลูกบอลสั่งเสียให้กับไอ้แก๊งมาดริด ไอ้ที่มันอ่อนแถวกรุงมาดริดต้องตบให้กระจุย ไว้อะไรด้วยลูกบอลสี สีนี้ดีกว่า ลาก่อนนะครับ เปลี่ยนฤดูให้ด้วยอ่ะ เป็นฤดูหนัก ดูเขาก่อนมาในระบบ สี่ สอง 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 หน้าเป้าโอ้โหเป็นเด็กมาดริดยังไงใช้หน้าเป้าบาซ่าเนี่ยโอ้โหไม่ได้เรื่องโอ้โหใช้เมสซี่บาซ่าด้วย เป็นเด็กมาดริดแต่ว่า <coughs> มีตัวมาดริดแค่สองตัวที่เหลือแม่งเป็นตัวบาตัวบาซ่าบาเยิร์นอะไรไม่รู้เต็มหมด ว้ายว้ายแต่เขากู อ๋ออย่างน้อยก็มีโลโก้อะ จะไปครับ ปะ
Hello, everybody, and welcome to today's match.
เอาเลยนะ เดี๋ยวไปตัวคาร์ลอสแทงมาจังหวะนี้โอ้โห เป็นใครวะนั่น เปิดมาจังหวะนี้โทนี่อดัมเบิร์นทิ้งไปแล้วครับ อันตรายมากนะครับ การที่ปล่อยให้เขาเข้ามาในพื้นที่สุดท้ายของเรามาการเล่ชิงกับโรเบโตคาร์ลอสจะเปิดเข้ามาจังหวะนี้มีโทนี่อดัมอ๋อ นูโรเมเนสโอ้โห ตายแล้วป่าเฮ้ยชิบหายแล้วทุกคนอ๋อเฮ้ยยิงยับนะครับ ก็คือเด็กมาดริดที่มันซ่าจริง ดูมินิเก้ โอ้ยิงยัดผมเลย นะครับ ลิโอเนลเมสซี่โอ้โหเมสซี่กับเมสซี่ เมสซี่มองเพื่อน ยึกยักหรือเปล่า โอ้นี่แค่เตะมุมแม่งมองนานชิบหาย เปิดเข้ามาจังหวะนี้มีนี่แค่ไรโอ้โหเคลียร์ทิ้งไปเลยครับ เนย์ม่าร์โอ้ โอ้เล่นสั้นกันมา เนย์ม่าร์ครับจังหวะนี้แทงมาจังหวะนี้โอ้โหเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้พาเสียวมาจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ดวลกับ โอ้โหดวลได้สำเร็จเอ็มบัปเป้โอ้โห ซนเออเซฟครับติเซฟติเซฟ โอ้โหเอ็มบัปเป้ เจอลักไก่กัน เนย์มาร์ครับ เนย์มาร์ยกข้ามจะติดโรเบโตคาร์ลอสนะครับ อ่า โคพาเมอร์ เป็นสันกับกับนูโน่เมเนสโอ้โห ตายแล้วจังหวะนี้เขาแทงมาสวยๆจังหวะนี้โอ้โหเป็นเมสซี่ครับทุกคนเมสซี่อย่าหลุดตำแหน่ง อย่าหลุดตำแหน่งโอ้โหรูมินิเก้โอ้โหเคลียร์ได้หรือเปล่า โอ้โหเป็น โอ้โหหลุดตำแหน่งเฉยแล้วทุกคน มาเกเรเล่ รูมินิเก้หนึ่งสองมา ฮาคิมี่เตะทิ้งนะครับ ครับ ไปเมสซี่โอ้โห ไม่ได้ครับ แทงมาจังหวะนี้โอ้โหลูมินิเก้จ่ายมาเอโต้ครับโอ้โหติดเซฟทุกคน โอ้โห super save โอ้ดูครับอันตรายจริงครับมาดริด เดเมสซี่ มองเข้ามาครับ เปิดเข้ามาจังหวะนี้เมสซี่โอ้โห ไม่ตรงกรอบเองครับ โดนบุกอยู่ฝั่งเดียวครับครึ่งเวลาแรก นูโนเมเนส โคบาเมอร์ เทนซันกันสวยครับจังหวะนี้เบิร์นออกมาสวยจังหวะนี้ดิแคไลท์ จ่ายที่เมสซี่เมสซี่เห็นโอ้โหฟาวล์เปล่าจานโอ้โหกำลังจะจ่ายให้กับเอ็มบัปเป้นะครับ โอ้โห ฟาวล์เฉยครับ ดิแคไลท์ โคบาเมอร์ ดิแคไลท์ โคพาเมอร์ ทีกมาครับ อ่าจังหวะนี้เอ็มบัปเป้จ่ายที่เบเนม่าล้วนๆเดียวๆโอ้โหไม่เหลือครับ พลาดนิดเดียวครับเอาแล้วครับบาซ่า โอ้โห มาร์คจูหงหรือเปล่าชื่อมันเนี่ย คาเรเบลครับมองหนึ่งทีได้จะกระชากหนีหรือเปล่านะครับไม่ผ่านเฮ้ยไม่ผ่านที่ไหนมันเปิดมาแล้วโอ้โห โอ้โหไม่ ฮาคิมี่เคลียร์ไม่ขาดครับทุกคน สกัดไม่สุดครับเกือบเสียประตูครับ เดี๋ยวเนเมสซี่มองเพื่อน เมสซี่ โอ้โหแค่เตะมุมแม่งยังยังเลือก เลือกเมียมันจะเลือกขนาดไหนวะเนี่ย จะเล่นบอลสั้นหรือเปล่าครับ เราให้เมสซี่ไปประกบ ไม่เปิดครับไม่เล่นบอลสั้นครับจังหวะนี้โอ้โห ไม่เข้ากรอบครับแกเรตเบล เกือบเหมือนกันครับบาซ่า โอ้โหอันตรายจริงๆครับ ต้องบอกว่าเผลอไม่ได้ครับทีมนี้ มาดริดก็คือมาดริดนะครับ ส่วนผมก็คือบาซ่า เนมาเนมาจูเนียร์หมุนจังหวะนี้โอ้โหไปได้หรือเปล่าโอ้โหไป จังหวะนี้ เล่นสั้นกันมาครับจังหวะนี้ มาครับโอ้โหเปิดมาแกเรตเบลหรือเปล่าจะใส่จะใส่ไม่ใส่ไม่ทันครับ เป็น อ่าโคไอโคพาวเมอร์มึงไม่เอาบอลดีๆเลย จังหวะนี้โอ้โหปั่นหรือเปล่าโอ้โหเอาจนได้ครับใครครับ ลูมินิเก้หรือเปล่า โอ้โห ดูครับเคาะบอลกันไปมาหนึ่งสองจังหวะจบได้เลยครับ อันตรายจริงๆไอ้ไอ้พวกนี้ เป็นซามูเอลเอโต้นะครับ มาดริดต้องเจอลูกลักไก่จังหวะนี้เป็นเนย์มาร์ เนย์มาร์ที่ไหนแล้วเอ็มบัปเป้ ครับจังหวะนี้โมงชิงกันมาครับโคพาเมอร์บอล นี่มา จังหวะนี้จ่าย
There will be three minutes added time.
สวยจังหวะนี้นูโน่เมเนสเปิดมาจังหวะนี้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ฉีกจังหวะนี้ปั่นแล้วเข้าได้ครับโอ้โหเอาจนได้เคลียร์เอ็มบัปเป้ครับ สุดจริงๆเอ็มบัปเป้จังหวะนี้ โอ้โหน่ากลัวเนี่ยเอ็มบัปเป้ จ่ายแทงมา โอ้โหหมดครึ่งแรกครับทุกคน มาร์โกจิยองหรือเปล่าชื่อ ฮีจัว มาร์โกฮีจัว คนเกาหลีแน่ๆครับ นะรอเขาแก้เกมครับ โอ้โหไป แก้ด้วย
I'm afraid to tell you that we're expecting traffic to be heavy after the final whistle today.
ไม่แก้ก็เอาสิ ครับผม ครับ เจอลูกลักไก่เผด็จศึกหน่อยโอ้โห จังหวะนี้เล่นซาไกโต ชิงกับแกเรเบล แกเรเบลอ่าไปเสียบอลเองครับแกเรเบลมูเซล่า โอพาเมอร์ วันนี้หมุนครับ ไม่รีบไม่ไปครับ โอ้โห โนเมเดส แทงมาจังหวะนี้ สวยๆโอ้โหไม่สวยแล้วกู ครับจังหวะนี้ มาครับ แทงมาที่ลีโอเนลเมสซี่ลีโอเนลเมสซี่เปิดเข้ามาโอ้โหไม่ได้ครับดวลกับคาร์ลอสไม่ผ่านอ่า เมสซี่ครับเมสซี่ปั่นเจ้าโอ้โหจุดโทษหรือเปล่า มาเกเรเล่ครับ วิ่งมาจากไหนไม่รู้ครับ ดีแคนไลท์จังหวะนี้ขอลองเองหน่อยครับโอ้โห ต้องเซฟครับ ทีโบกูตัวต้องออกแรงครับโคพาเมอร์ ดีดกันมาสองโอ้โหไม่ผ่านนะเมสซี่หยอดมา
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
จังหวะนี้เป็นโทนี่อดัม ไปทิ้งไปก่อนครับ ปีเตอร์เช็คก็ เบิ้ลออกไปก่อนจังหวะนี้ นะครับหนึ่งสองกันหรือเปล่าโอ้โห มาคินยอสตบออกไปด้านข้างครับจังหวะนี้เมสซี่กระดกโอ้โหไม่ผ่านโรเบโตคาร์ลอสนะครับแกเรตเบลแทงมาจังหวะนี้ ติดนะครับ ดีแคทไลท์ เอซันกับ กับบูเซล่าโอ้โหไม่ผ่านครับ ยังคงคุมจังหวะไว้ในแดนอย่างสวยจังหวะนี้โอ้โหอ่าจุดโทษจุดโทษไม่ใช่จุดโทษใบแดงโอ้ โหขนาดนี้ไม่โดนใบแดง มึงต้องให้ขาขาดก่อนเลยไงวะถึงจะโดนใบแดง มึงต้องให้ขาขาดก่อนเลยไงฮะถามหน่อยดิ มึงจะบ้าหรือเปล่า แค่นี้ยังไม่เป่าเป็นใบแดงเหรอเนี่ย ครับตอนนี้เขากำลังเร่งเกมแล้วครับ โอ้โหทุกคนมาเกเรเล่ ช่างกลับมาครับซามิเอโต้โอ้โหจังหวะนี้หาคิมี่ครับ เตะทิ้งเลยครับ มา มาครับซาบีอลอนโซ เห็นเนย์มาร์ขยับจังหวะนี้ได้หรือเปล่าเนย์มาร์โอ้โหเนย์มาร์พักหนึ่งที่จ่ายให้กับเอ็มบัปเป้จังหวะนี้เอ็มบัปเป้ชิปเหนือเหนือโอ้โหยังติดอยู่ครับ โอ้โห จังหวะนี้มูเซียล่าครับซัดเองเลยครับโอ้โหฉลับบล็อกนิดหนึ่ง โอ้โหดุนี้ครับ จังหวะนี้ครับหนึ่งสองกันมาครับโอ้โหเป็นเมสซี่ แทงมาจังหวะนี้โอ้โหไม่ผ่านโรเบโตคาร์ลอสครับ อ่า ไอสัตว์เลยมึงไม่ดูเลย ครับดีแคนไลท์ แทงมาจังหวะนี้ เอปเป้ เอปเป้โอ้โหยังไปได้อยู่เอปเป้ โอ้โหไม่ได้ละ เป็นเมสซี่นะครับมาครับในที่แปดสิบหกซามิเอโต เอซันกันมาจังหวะนี้ หาคิมี่ขี่ทิ้งไปก่อนครับจังหวะนี้มาใหม่หรือเปล่าบาซ่า โอ้ไม่ได้มาใหม่มาเก่าแล้ว เป็นลิโอเนลเมสซี่ ดีแคนไลท์แทงมาเจ้าโอ้โหจบเกมครับสองหนึ่ง ก็หือนี่ชูมือเลยนี่จี๊ดตัวจี๊ดชูมือเลยบาซ่า ชูมือแล้วครับบาซ่า ของแท้ เจอของจริงครับโอ้โห ดีเจกันได้แชมป์บ้าหรือเปล่า ชนะคู่แข่งตลอดกาลอย่างเรอัลมาดริด ทีมกากจากเมือง หลวงได้ก็ต้องดีใจ
Please join me in wishing all the best for members of our fan club celebrating their wedding anniversary today.
ธรรมดาครับ เดี๋ยวไป ดูไฮไลท์ก่อนทุกคน อ่านี่มาแล้วแกเบลนี่ยี่สิบสาม จ่อจอครับโอ้โห โอกาส ไม่เข้าเองครับก็โทษใครไม่ได้ครับ จ่อจอทั้ง ยิงทั้งสองเซฟก็ยังไม่เข้าเอง เนย์มาร์ครับเนี่ยเบิ้ลกันไปเบิ้ลกันมาโอ้โหจังหวะนี้เนย์มาร์ได้ดวลกับทีโบคูตัวครับ ปั่นแซเบาๆแบบนี้มีพื้นที่มีเวลาไม่เหลืออยู่แล้วครับ ดูครับโอ้โหดูต้องชมเอ็มบัปเป้นะครับดูครับดวลเดียวกันโอ้โหปั่นไซส์เบาๆสวยๆครับลูกนี้ เป็นซามิโอโต้ครับยิงตีเสมอนาทีสิบสามครับลูมินิเก assist มาเอโต้ครับโอ้โหปั่นแบบ ปั่นสวยจริงโคตรลูกนี้คือแบบ เฉียวๆดูดูมุมนี้โอ้โห ปีเตอร์เช็คลมไม่ทันครับ จังหวะนี้แทงมานูโน่เมนเดสครับเอ็มบัปเป้หักออกขวาแล้วก็ปั่นแบบนี้เหมือนกันครับก็คือต้องบอกว่า เอ็มบัปเป้นี่ก็ฟอร์มจัดเหมือนกันครับดูครับนูโน่เมนเดส จ่ายมาจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ไม่ยิงจังหวะแรกครับล็อกไปทางขวาแล้วก็ปั่นนะ โอ้หมดจนจริงลูกนี้ อันตรายจริงครับ มาดูดีแคไลท์ห้าสิบเก้าครับจังหวะนี้ครับดีแคไลท์ซัดด้วยซ้ายครับโอ้โห ทีโบกูตัวต้องออกแรงครับ ทำไมออกแรงนี่มีสิทธิ์เสียวได้นะครับโอ้โห นาทีที่เจ็ดสิบแปดจามานมูเซล่าครับ จากบาซ่าครับจังหวะนี้โอ้โหยิงนี่มีโอกาสเข้านะครับถ้าไม่ฉลับบล็อกนะ น่าจะฉลับโรเบโตคาร์ลอสหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ครับ โอ้โหต้องบอกว่าใส่สุดจริงวันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะทั้งสองทีมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอใหม่คลิปต่อไปทุกคน เดี๋ยว แต้มขึ้นหรือเปล่าโอ้โหพันสามโอเค บ๊ายบาย